สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมลวันนี้นะคะ กับสาระภายในบ้านค่ะ วันนี้กับการแนะนำวิธีการติดตั้งวอล์เปเปอร์วอล์เปเปอร์ที่มลใช้วันนี้จะเป็นการติดตั้งกับกระจกนะคะ สาเหตุที่มลมาติดตั้งวอล์เปเปอร์ให้เพื่อนๆดูวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นห้องครัว ซึ่งถ้ามลใส่ผ้าม่านเข้าไปกลิ่นก็จะไปเกาะติดที่ผ้านะคะ ฉะนั้นมลก็เลยใช้วิธีการซื้อวอล์เปเปอร์มา ก็เลยเผื่อว่าหลายๆ คนกำลังมองหาวิธีการติดตั้งวอล์เปเปอร์เผื่อซื้อมาแล้วยังติดตั้งกันไม่เป็นนะคะ ลองมาดูวิธีการติดตั้งกับมลดูค่ะ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมลด้วยนะคะ
ส่วนวอลเปเปอร์ที่มลจะใช้ในการติดนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์แบบใส ซึ่งลายก็จะตามชอบเลยนะคะ ซึ่งวันนี้มลใช้ลายนี้เป็นวอลเปเปอร์ขนาดความกว้างหน้ากว้างของวอลหน้ากว้างของวอลเปเปอร์จะอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะคะ แต่ความยาวจะอยู่ที่ สิบ เมตรวอลเปเปอร์ตัวนี้ที่มลซื้อมา ซึ่งวอลเปเปอร์ที่มีขายตามท้องตลาดตอนนี้จะมีอยู่สองแบบ คือแบบใสที่ใช้ร่วมในการติดกระจกมีกาวในตัวแบบนี้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นลายตามชอบ ซึ่งตัวนี้จะใช้ในการติดผนังตกแต่งห้อง ซึ่งถ้าใครชอบแบบทึบก็จะสั่งเป็นแบบที่ติดผนังแต่ใช้มาติดกระจกแทน แต่ถ้าใครชอบแบบโปร่งแสงนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบใสแบบที่ใช้กับกระจกเลยค่ะ และอุปกรณ์ที่มีความสำคัญกับการติดตั้งวอลเปเปอร์กับกระจกเลยนะคะ ก็จะเป็น ฟอกกี้หรือ ขวดสเปรย์ที่สามารถใส่น้ำได้ ในนี้มลจะใส่น้ำสบู่ ซึ่งมีน้ำแล้วก็มีสบู่เหลวใส่แล้วก็เขย่าให้เข้ากันเพื่อให้เกิดความลื่น แล้วก็ทำให้กระจกเนี่ยนะคะ มีความเปียกซึ่งเราจะสามารถไล่ลมได้ง่ายขึ้นนี่เป็นเทคนิควิธีการใช้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำความสะอาดกระจกนะคะ แล้วก็วัด วัดให้ได้ขนาดตรงตามที่เราต้องการที่จะทำการติดตั้งมลทำการวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ฉีดให้เปียกเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ทำการ ติดตั้งเวลาติดเราจะติดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ถ้าใครที่มีกระจกบานไม่ใหญ่มากก็จะติดตั้งง่ายนิดนึง โดยส่วนตัวเลยนี่ นี่นะคะ ก็จะเริ่มติด กระจกของเราเปียกอยู่แล้วนี่นะคะ ฉีดทำความสะอาด ฉีดให้เปียก ทำการติดลงไปเลยค่ะ ก็จะทำการไล่อากาศนะคะ ออกโดยวิธีการใช้นี่นะคะ ไล่เลยค่ะ ไล่ขอบให้ชิดเลย อันนี้นะคะจะเป็นวอล์เปเปอร์ซึ่งเขาปกติโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะใช้ในการติดตั้งกับผนังนะคะ แต่วันนี้มนนำมาติดตั้งกับกระจกก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ลองนำไปทำกันดูค่ะ ซึ่งลายที่ใช้ก็จะเป็นลายประมาณนี้วัดให้พอดีแล้วก็ทำการติดตั้งแบบที่มนแนะนำไปคือฉีดน้ำให้ชุ่มนะคะ ฉีดน้ำสบู่ให้ชุ่มแล้วก็ทำการวัดแปะแค่นี้ค่ะหลักการติดตั้งผนังนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ การเปลี่ยน location ของห้องนะคะ โดยวิธีการค่ะ วัดจากขอบบนถึงขอบล่างหรือความสูงเท่ากับที่เราอยากจะติดวอล์เปเปอร์นะคะ หลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดพื้นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วทำการไล่ติดจากบนลงล่างนะคะ เท่านี้เราก็ได้ผนังห้องใหม่เป็น location ที่ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศได้มากมายเลยค่ะ